that's the าพบกับเกมเพนบอลดูนะตอนนี้ข้างหลังตอนนี้เราอยู่ที่ floating tree resort เราดูชมหน้าทีมของเรานะคะทีมลายเสือเสืออะไรเนี่ยชุดทหารชุดยังใส่ไม่เสร็จเลยแล้วมันโดนตีเจ้าเปล่ยวเสร็จเรื่องจะไปขับรถโกคาร์กันเราต้องชนะแน่รับรองไม่กลัวพวกเธอหรอกไม่อาจจะใส่ได้ใส่ไม่ได้บิวชิมานเราเพิ่งปิดเครื่อง หรือว่าพ่อเด็นดีเทควะอติดกระดุมไม่ได้มันสุ่มยิงกูสาวๆมาแล้วสาวใส่เสื้อกลอก่อนนะเสื้อกลไม่พอเสื้อกลอกไม่พอเลยให้สาวๆใส่เสื้อกลอก่อนนะคะพราเสื้อกลอกไม่พอไี่ใส่กนแรกเลยพวกมีนะึงใส่ครบชุดแล้วโอ้ยไม่มีที่นั่งแคร์แบบนี้ด้วยอ่ะ

เธอน่ารักเธอ Törnarak, törnarak I'm so and we got a couple of rounds, a new goal. Everybody looking around like a fool. Oh, okay, what you say? Let's say, shake it with a little bit of Beyonce. Turn around and give it to me, you sure that get paid. Do it for them girls that be jealous anyway. On stage, I wanna be amazed. Pop that, drop that, it's your birthday. Stop back, yeah, shout that, work for this stage. Stop that, lock that, work it in place. You the best, shot sure don't be scared. Let loose, get a little wild. You the best, get the money and spurs. Back it up like that, yes sir. Oh oh baby, want some more? Baby. I love the way you do it, cause you do it so good. Take it to the flow, show them how you do it like you're ready for the pole Baby, you can do it 50 times in a row. Then roll, get ready for your pose. Like camera action, lose control. Ain't got the practice, use a pro. All types of magic, lose the clothes. Got a body like this, show world Make your booty go stupid, girl. So hot and I love them curves. Off-top shot, in mock my words. Oh, oh, baby, want some more, baby. I love the way you do it, cause you do it so crazy. Stuttering, how can I make you stay? I don't have the words to say. We you ain't get my way? You got me still stuttering, stuttering, stuttering. อารมณ์แบบมีเอยากเลวยล้วภรรยาเริ่มวุ่นวายกับสามีแลาา้ว<ล>คร<อ>ับตอนนี้ภรรยากันลังจะผลักสามีลงไปสามีไม่ยอมหรอกไม่บีมันสามีเว้ยอีโอมเป็นภรรยาของ้วอาแล้วภรรยาม,มีสามีหลายคนไม่ภรรยาเออมีสามีหลายคนมีเมียด้วย สวัสดีค่ะก็ตอนนี้นะคะเราเป็นอยู่กันที่ซานโตลินี่ปาร์คค่ะที่นะคะเราเพิ่งมาเชงหัวหินค,ค่ะแล้วก็แวะที่นี่เป็นที่แรกเอ่เดี๋ยวเราจะรัเดินไปถ่ายรูปรวมกันค่ะดูบรรยากาศรอบโลกเลยอแต่นีถ่ายหมสามคู่สวัสดีสวัสดีสวัสดีชาวกล้องแคม <laughs> เล่ยี่หอยเส่ตอ้าเรีมากันเ้อ้งแ่ดวกก่อปล่อยนั่นไอ้ที่ต้องปล่อยแตอนถ่ยรูปออกกลางแดดนันนักันก่อนจะได้ไม่ร้อนมากเออ ไปๆเฉาเราอยากขึ้นนี้มากเลยเดี๋ยวต้องพี่เอฟดกวยนะพี่เอฟบอลลองขอพี่เอฟนะถ่ายหนึ่งลูกถ่ายสองลูกถ่ายสองครั้งถ่ายสองครั้งเสร็จแล้วก็แยกย้ายเลยนะจะได้ไม่รอดอ่ะโอเคสอบถามความรู้สึกหลังจากเล่นลูกบอลนี้มันสนุกมากมันเป็นยังไงสนุกมากหมืนหูแฮมเตอร์เหมืนแบบช็อตแฮมเตอร์แล้วทำไมหน้าดูเหนื่อย เขารู้ว่าความทรมานขอนฮัลเตอร์ต้องไปไปวิ่งในบนเครื่องนะ้นล้มันยังจม่ใมันก็มีอากาศหายใจนะหรอเคื่อร้อนจะไม่เล่นเดียวก็ได้ะกดเอาเลยอ้าวสวยกรรมการจากยูเครนให้สิบวกครับไม่เป็นไรรบสโอ เอาไปเตยบกมือหน่อยทักทายบ๊ายบายไมวเอนนอกเกินแล้วไปเตยกูอยากแค่ลงแค่อย่างนี้นะโ้โอ้ย๊ยไม่แค่จะลงไปชี้เลยทำไมขาวๆเป็นแผลวะหน้าเรา้ัีกเกด้วยรัทกันหมดสวัสดีค่ะตอนนี้คือพวกเรา จริงๆก็ดำน้ำกันมาแล้วแต่ว่าเหนื่อยเราไปดูเพื่อนๆที่กำลังรอยคอในทะเลกันดีกว่าค่ะดูแต่ละคนนะกิ๊กค่ะเพิ่งกำลังในกิ๊กเย้นิ้วปีนสุดๆขึ้นลงไปถ่ายรูปไม่ได้มาเร็วสดหมดทัพไม่ได้เลยนี่เขาไปไปให้เราด้วยเห็นไหมคือเจอาไม่เจอชิบอย เขาบอกอจริงจริงไม่กี่เขาบอกมจริงจเอาใหม่ในกล้องมันเป็นื่อผู้ใหญ่เขาบกมือเขายังไม่มองไม่เห็นทางเราไหนั้นเขาบอกว่าไม่พิดมวยเขาใจผิดไหมอ่ะเขาแบบเขบกมือให้จริงจริงิดไปถึงตรงนู้นแล้วอ่ะฟิตมากกว่ไม่ใช่ ไม่ใช่โบกยังโบกอยกไม่โบกไม่โบกก็พี่ไปถึงตรงนู้นแล้วอ่ะไม่ใช่บอกว่าเทวศิลปเทวสลปไอเทวิปไม่เล่นแล้วบอกบอกแต่ก่อนเลยเฮ้ต่กอนว่าอะไเฮ้ยเดี๋ยวไม่มีแรงวายน้ำแบบมาไม่เอาดี๋ว่อนคอนเสิร์ตยกเลิกช้ามาลไวกับชาวอิตาลีนะคะม่งกันเนเ้ยเกอมาแล้เกคเ่นนิแกไม่้น้วเป็นยังไงบ้างคะ

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเราอยู่ในห้องของพวกเจ็บใจค่ะยู่ด้วยกันด้วยใโอ้โหวันนี้นะแอนสวันนี้คอนนี้คืออัดเดือดค่ะตอนนี้ก็คุยคุยกันหลายเรื่องมากซึ่งเราไม่รู้สักเรื่อง เซลฟี่อีกแล้วเซลฟี่วิดีโอคืออะไรคืออะไรหน้าเลชจบเชฟอันชาบจบชาบจบอ๋อตายวันนี้เรามาดูการท่ตกพระอาทิตยขึ้นกันนะคะถ้าพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าเราเห็นแสงแล้วแต่ยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลยแล้วเลยไปเล่นน้ำเป็นกอเราลุ้นกันนะเขาเราจะได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันไหมในวันนี้ น่าจะเจ็บนะกะลงนี้ไม่ขำไม่ขำตลกดีเหมือนจะได้ยินแบบแปลกอะไรทำนองนี้เวลากระโดดนะอุ้ยตายวะตายเจ็บอ่ะดูดิก็สวยดีนะเจ็บว่ามิวไหวไหวใช่ไหมไอ้ไหวใช่ไหมไอ้โอเคโอเคลงน้ำแล้วยังไม่ปล่อยมือ โดอันนี้โหดอะไรหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเี๋ยวมมีเบรกมีเบรกเกณฑ์จะมีคำถามเยอะใช่ไหมเกเราเรเร็วไม่มขาดลงเขดเรดไปสคนนี้ดูวเทียนมันนีไปอีน สวยมากเกนนั <S <S ่นเร็วดีโอ้โหโอ้มายกอดใครอ่ะไปแล้วหลิงไม่เจะหลิงก็สูงมันฝอยก่อนมไหม้ะขอท่าบกมือท่านางงามหน่อยเอาบกมือท่านางงามหน่อยอะไรอะไร

ไอพีมยังไม่ถึงดูวาก้สุดหลออเฮ้ยทำไมไม่โดนแล้ววะวาก้โดนตัวยแบบจุดลายจริงน้งนี่มาคิววอบมิสวัตขอขอแบบแฮปปี้สุดๆเขามาจะขัดแบบบ้างเนาะแบบตะไคร้แอ นิ่มๆ CU c u b ิ i มันก็ฮาร์ดคอร์เถอะไอ้ชายช่วยแสดงอารมณ์สนุกบ้างได้ไหมโอ้ยไม่มีเสียงเลยอ่ะไม่มีอารมณ์สนุกให้กูสนุกไหม มะลุดพึ่งอ้าวทำไมไม่ลงมาทำไมม<า>ัน้าวอะไอ้เหี้ยบีบไม่เหี้ยท่าไรเฮ้ยเดี๋ยวคุณล้อมันปะ